สวัสดีครับ ผมเอ็ดดี้นะครับ ก็วันนี้ไม่ได้เอารองเท้ามาให้ดูเนาะ แต่จะมาพูดกันในประเด็นของเอ่อเรื่องเอ่อรองเท้าแตะนะครับ ซึ่งมียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเนาะได้ออกมาพูดในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะเป็นกระแสดราม่าที่ไทยนะตอนนี้ใช่ไหมครับ ก็เลยวันนี้ผมจะเอารองเท้าเจ็ดแบรนด์นะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน มันราคาสูงกว่า Air Jordan ที่หลายๆคนมีอยู่นะครับ ก็โอเค เราไปเริ่มดูแบรนด์แรกกันเลยนะครับ ก็ผมจะเริ่มไล่ราคาตั้งแต่ถูกที่สุดนะครับ หนึ่งคือ Gucci นะครับ Gucci ตัวนี้นะครับ อยู่ราคา ห้าร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ตกอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทนะครับ ค่อนข้างจะแพงทีเดียวนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับ หลุยส์วิตตองนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท โอ้โห ไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับ ส่วนต่อมานะครับ อันดับสาม Balenciaga ครับ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ตกเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลำดับที่สี่นะครับ Alexander McQueen ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์นะครับ เอ่อ ตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลำดับที่ห้านะครับ Prada นะครับ แบรนด์นี้เรารู้กันดีนะครับว่าค่อนข้างจะแพงนะครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ราคาเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนลำดับที่หก
Fendi หรือแล้วแต่คุณจะเรียก Fendi นะครับก็แล้วแต่เนาะ
ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ราคาตีเป็นเงินไทยแล้ว สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนลำดับสุดท้ายลำดับที่เจ็ดนะครับ อีกแบรนด์หนึ่งคือ Dior นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ ก็ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ สองหมื่น แปดพันห้าร้อย บาท ในเจ็ดลำดับนี้นะครับ เรามองดูโอ้โห คือรองเท้าแตะนะครับ ที่ใครๆหลายคนมองว่าเป็นรองเท้าแตะนะครับ ราคามันค่อนข้างจะโหดร้ายทารุณมาก เมื่อเทียบกับ Air Jordan ในราคาที่ สองร้อย เหรียญนะครับ ก็ตีเป็นเงินไทยจริงๆแล้วก็แค่ หกพัน นะครับ ซึ่งมันไม่ได้เทียบเท่ากับรองเท้าแตะพวกนี้เลยนะครับ ก็อยากจะบอกว่าการสวมใส่รองเท้านะครับ มันเป็นสไตล์ของแต่ละคนเนาะ แล้วก็อยู่ที่เรื่องการไปสถานที่ไหนมากกว่านะครับ อย่าไปดูถูกว่าใครใส่รองเท้าแตะนะครับ มันผมว่ามันผิดเนาะ ผมเป็นคนหนึ่งที่รักรองเท้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าใดๆก็ตามนะครับ เอ่อ ราคามันไม่ได้เกี่ยวข้องเนาะ มันอยู่ที่แล้วแต่บุคคลนะครับ ว่าความชอบเป็นแบบไหนมากกว่านะครับ ยังไงก็อย่าไปสนใจเรื่องดราม่ากันมากเนาะ อันนี้ก็ผมเอามาคัดมาให้ดูนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็เอามาให้ดูกันเล่นๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ